ครับผมนี่ครับ น้ำไหลครับนะครับน้ำกำลัง ขึ้นครับผม ฝนตกมา2-3 มือครับผม เดี๋ยวจะมาใส่เบ็ดนะครับ นี่ครับสิมาใส่เบ็ด เลาะนี่ครับ นี่ครับผม เดี๋ยวพาไปใส่เลยครับ มีเบ็ดอยู่6หลังครับ ใส่เบื้องไว้เหยื่อไส้เดือนครับ ครับผมนี่ก็ใส่แล้วครับ อันนี้ก็หลังที่หนึ่งครับ เหยื่อไส้เดือนครับ หลังที่หนึ่ง ครับผมนี่ก็หลังที่สอง น้ำไหลครับ ช่วงน้ำหลากน้ำไหล หลังที่สองครับ เดี๋ยวไปเพิ่งครับ มี6หลังครับผม นี่น้ำไหลครับเต็ม ฤดูน้ำฝนครับ หลังที่สอง พาน้ำครับผม นี่ก็หลังที่สามครับ หลังที่สาม เนี่ยไส้เดือน หลังที่สามครับผม มี6หลังครับ หลังที่สี่ นี่หลังที่สี่ครับผม หลังที่สี่ หลังที่ห้าที่ลกเนี่ยครับ นี่หลังที่ห้า หลังที่ห้าครับผม น้ำไหลครับ อันนี้ขอบสระเขานะครับว่าได้เดินซ้ำ หลังที่ห้า นี่ก็ หลังที่หกครับผม นี่ครับ เหยื่อไส้เดือน ครับผมเดี๋ยว สิมาอัปเดตให้เบิ่งครับว่า ใส่ไว้สิเป็นยังไงครับผม ครับผมขอบคุณครับ เดี๋ยวมายามกัน ว่าสิหมานบ่ครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้องครับนี่ก็มายามเบ็ดครับ มายามเบ็ด เป็นไดเนาะครับ หลังโอ้ นี่ครับพี่น้องครับโอ้หลังแรกครับ หลังแรกหลังแรก หลังแรกหมานแล้วครับ หลังแรกหลังแรกหมานแล้ว โอ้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  โอ้ยดินแห้งเลยวะ ครับ ปลาหมอ ปลาหมอ1 PCS 1ตัวครับ เดี๋ยว ปลาหมอหนึ่งตัวครับ เดี๋ยวไปเอาแนวใส่ครับ พอดีมาผู้เดียวบ่มี บ่ได้ถือมา ครับผมก็ นี่ครับ หาอยู่หากินครับมื้อนี้ครับ นี่ก็อันคันนี้ก็ เงียบครับ อันนี้ก็ปักไว้นี่ก่อน โอ้น้ำไหลครับ น้ำไหลน้ำไหล หลังที่ สามครับ หลังที่สาม โอ้หลุด หลุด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 ครับ เนี่ยสาย เนี่ย ดีดออกครับ เดี๋ยวไปหนีก่อนครับเก็บเพราะว่าอุปกรณ์หลายครับ ก็เลยบ่มี โอ้อันนี้ไหนเนาะ โอ้อันนี้ก็หลุดคือกันครับ หลุดอันนี้บ่ถือ เอ้ย โอ้ครับ โอ้หักหัก ดามหักบ่ครับ โดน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  เอ้ยเอ้ย โอ้ ปลาคอครับ นี่ ได้ปลาคอตัวหนึ่ง นี่ ครับ ขออนุญาตปลดก่อนนะครับ ครับผมก็ปลดเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวก็จะไปเบิ้งอัน ต่อไปครับ สุดท้ายแล้วครับพอดีใส่ไว้แค่6หลังครับผม มีแค่6หลังบ่แม่นหยังหรอก ทุลักทุเลน้ำหลายครับ โอ้อันนี้ เงียบนะครับอันนี้เงียบ บ่ถึก เบิดแล้วครับเบิดแล้ว6หลัง6หลังได้2ตัวครับ6หลังได้2ตัวขอบคุณหลายๆครับที่รับชมรับฟังครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามบ่าวพงเกษตรกดติดตามบ่าวพงเกษตรหันซ้ายนะครับ ก็หาอยู่หากินเกษตรไปน้ำหาอยู่หากินไปน้ำครับผม ขอบคุณหลายๆครับผม นี่ครับบรรยากาศท้องทุ่งนาตอนเช้าๆครับ ฝนก็ที่เริ่มมาอีกแล้วเมื่อคืนกับฝนตกหนักอีกครับผม ขอบคุณครับ